ไปออกเลยพี่บัส ไปออกเลยพี่บัส ไปพี่
มาครับวันนี้ก็กราบสวัสดีครับวันนี้มาเจอกับแอดมิน321 Let's go อีกแล้วนะฮะวันนี้เราก็มีทริปไป อยุธยานะครับไปไหว้พระ9วัดนะฮะแต่ไม่รู้ว่าจะถึง9วัดหรือเปล่านะเพราะเราไปกันเยอะมากนะฮะ วันนี้ก็ไปกับ ครอบครัวของเราเองนะฮะ321 Let's go นะฮะบอกเลย ไม่จำกัด CC ไม่แบ่งชนชั้นแล้วก็ ไม่แบ่งอะไรทั้งนั้นอ่ะไปกันได้หมดอ่ะเดี๋ยวรอดูว่าบรรยากาศในการขับรถจะเป็นยังไงฮะ CC น้อย CC เยอะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงบางคนชอบถามว่าเอ้ยพี่ผมอยากไปด้วย ผมจะขับทันหรือเปล่ามารอดูเลยฮะดูให้จบแล้วเดี๋ยวจะรู้แน่นอนนะฮะว่า จะไปทันหรือเปล่ามาฮะมาลองดูกัน ตอนนี้ผมก็จะได้แบ่งทีมนะฮะก็มีหนึ่งก็คือมีคนนำนะฮะ คนนำแล้วก็มีคนตามแล้วผมจะเป็นคน คอยประกบข้างนะฮะคอยเช็คว่าใครเป็นอะไรไหมขับทันไหมหรือว่ารถมีปัญหาอะไรอย่างนี้ผมจะเป็นคนดูแลรอบๆทั้งหมดนะฮะ ครับ นะฮะแต่ว่าตอนนี้เขาขับกันไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะฮะเดี๋ยวเราตามไปก่อนนะครับ เราจะขับรถกันแบบมีระเบียบนะก่อนที่จะออกเดินทางผมก็ได้ พูดคุยกับครอบครัวเราเรียบร้อยแล้วว่าเราจะขับรถกันยังไงไม่ให้แบบ เกะกะถนนนะไม่ลำบากคนอื่นจนเกินไปนะฮะ เราก็ต้อง ดูแลซึ่งกันและกันแล้วก็ให้เกียรติคนร่วมทางด้วยนะฮะ นะฮะผมก็ได้บอกไปว่าเราก็ต้องขับ2แถว ก็คือ2แถวถ้ารถเยอะๆเราก็ขับแถวเดียวยาวนะฮะคนขับด้านหน้า ก็ต้องส่งสัญญาณมือให้คนด้านหลังแล้วก็ส่งต่อกันมานะฮะว่าจะ2แถวหรือ1แถวนะฮะก็อยู่ที่การตัดสินใจของคนนำนะฮะเราก็พูดคุยกันเรียบร้อยแล้วว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ ไม่ต้องกลัวครับขับไม่ทันทันอยู่แล้วมาฮะ ไปดูกันว่า ขับกันทันหรือเปล่าเดี๋ยวรอชมกันไปเรื่อยๆบางคนชอบถามทันหรือเปล่ามาดูเลยฮะ ผมไปได้หมดทุกซีซีบอกเลยครอบครัวเนี้ยสุดยอดแล้ว ไม่มีคำว่าจำกัดซีซีของจริงนะบอกเลยไม่ใช่แค่ออกปากบอกว่าไม่จำกัดแต่จริงๆ ขับไปด้วยกันแล้วขับไม่ทันไม่นะของผมต้องไปด้วยกันหมด นะครับนี่เป็นไงเป็นไงสองแถวคู่ เราก็ต้องมีระเบียบในการขับด้วยเป็นไงเหมือนกับบิ๊กไบค์ปกติเลยฮะ เป็นไง สุดยอดเฮ้ย เว้นทำไมขับไปหน่อยขับไปหน่อยข้างหน้าหน่อย ต้องอย่างนี้ผมก็คอยเช็คนะฮะว่า ขบวนอะไรอย่างเงี้ยใครขบวนแตกผมก็จะตบเข้าตบเข้านะฮะ ให้ไปเป็นขบวนเป็นสวยงามอ่ะเอาง่ายๆใครเห็นเขาก็ พวกนี้มันขับกันมีระเบียบดีแบบนี้ดีกว่านะฮะเดี๋ยวผมไปบอกด้านหน้าก่อนว่า นำอย่าเกิน100นะ ไม่เกิน100นะ โอเคครับเราก็บอกไปเรียบร้อยแล้วว่าเราก็ไม่เกิน100แต่อาจจะ100นิด100บวกลบนิดหน่อยแต่ไม่ต้องกลัวทันนะเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมสังเกตได้เลยว่า ซีซีที่แบบน้อยขับเวฟขับอะไรอย่างเงี้ยก็จะให้อยู่ด้านหน้านะส่วนมากก็จะอยู่ด้านหน้ากันเพราะว่าถ้าอยู่ท้ายขบวนอ่ะ ยิ่งอยู่ด้านหลังอ่ะมันก็จะยิ่งเร็วเว้ย ใช่ไหม มันก็ประมาณนั้นแหละมันก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยเราก็ขับไปเรื่อยๆไม่ต้องกลัวว่าไม่ทันเว้ยมาได้เลยครับครอบครัวเรายินดีต้อนรับ ซีซีไหนก็ได้ให้รถขับได้สัก80ถึง100อ่ะสัก100นึงพอไม่ใช่แบบรถน้ำมันเครื่องก็ไม่เปลี่ยนนะ มาแบบจะพังแล้วอย่างนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะฮะ เนี่ยครับไปครับ ชมบรรยากาศในการเดินทางกันไปเรื่อยๆฮะก็ผมก็จะคอยดูแลข้างโน้นทีข้างนี้ทีนะฮะเผื่อใครมีปัญหาครับ ไปครับเรื่อยๆครับชิวๆ3 2 1 let's go ครับผม ใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ ช่วยๆกันนะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอ้โหวันนี้อากาศช่างเป็นใจมากเลยนะแดดไม่ค่อยร้อนนะ เราก็ขับเรื่อยๆนี่เห็นไหมผมก็ขับอยู่ประมาณ100 90โอ้นี่เขาไปไหนกันเนี่ย ฝั่งซ้ายนี่ไม่ใช่นะ ไม่ได้ไปกับเรานะ <laughs> ของเราอยู่ในขบวนนะฮะเดี๋ยวผมต้องเช็คก่อนว่าใคร ขับตามมั่วหรือเปล่าแบบอยู่ๆฉีกออกไปตามคนอื่นนี่ยุ่งเลยนะ ไปครับไปเรื่อยๆ M Slash ครับผมสวัสดีฮะ นี่คันนี้สีแดงสปาร์คเหรอวะไม่แน่ใจ แอร์ล็อกครับผมคันนี้แอร์ล็อกนะฮะแต่ มีหมดนะฮะเวฟเป็นไงล้อเล็กด้วยอย่าให้ยางรั่วนะมึง ยางรั่วนี่สนุกแน่ น่า ไปครับเดินทางกันไปอยุธยา ไปไหว้พระ9วัดผมว่าเต็มที่ไม่เกิน4 5เอาดิประมาณนั้นแหละ เห็นไหมเราก็ขับกันเป็นระเบียบนะฮะเป็นเลนไป2แถวคู่ฮะเราไม่ขับกันไปเป็นฝูงนะฮะแบบนั้นไม่ไปนะถ้าผมอยู่ผมจะไม่ให้ขับแบบนั้นนะฮะ เพื่ออะไรเพื่อความปลอดภัยของทุกคนด้วยแล้วก็ เพื่อความปลอดภัยของผู้ร่วมถนนด้วยนะฮะเราก็ไปกันเรื่อยๆครับ โอ้โหโอ้โหอันนี้ไม่ใช่นะ โอ้โห ไปก่อนเลยพี่ของเราไปเรื่อยๆนะใครอย่าไปตามมั่วนะเว้ยเดี๋ยวไปดูก่อนเดี๋ยวใครฉีกออกไปตามมาเนี่ย อย่าไปตามอย่าไปตามขับแบบนี้แหละถูกแล้วถูกแล้ว เดี๋ยวตามกันมั่วไปหมดนะไม่ได้ไม่ได้ ไปครับเราก็เดินทางกันไปขับเรื่อยๆชิวๆโอ้โหเท่จริงๆเลยเว้ย ไม่ธรรมดาคันนี้เว้ย ไม่ธรรมดาจุกรู ไปครับเราก็ประคองกันไปเรื่อยๆนะฮะ มุ่งหน้าไป อยุธยา นี่แหละครับการเดินทางก็ดูได้เลยฮะใครที่อยากมาก็มาได้เลยหรือใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มก็มีกลุ่มอยู่ที่หน้าแฟนเพจ Facebook เลยนะฮะ ก็กดเข้ากันมาได้เลยเดี๋ยวผมรับหมดแหละ มารู้จักกันได้หมดครับ ซีไหนก็ได้ครับไม่แบ่งชนชั้นครับ จะรวยจะจนก็คนเหมือนกันเว้ย เขาบอกว่า ไอคนที่มีฝันน่ะเอาจริงๆนะ เขาจะไม่ดูถูกความฝันของใครเว้ยจริงๆ ผมเขียนใส่ไว้ในเสื้อครอบครัวเราเลยนะฮะ บอกเลย โดนมาเยอะไอ้พวกชอบดูถูกคนอื่นเนี่ยมาอยู่กับผมได้เลยฮะ ไม่มีคำนั้นแน่นอนนะฮะจากปากผมแน่นอนไม่มี นะ ไปครับ ตอนนี้เราก็ได้นัด ทีมงานจากอยุธยาแล้วไม่ใช่ทีมงานอะไรก็คือครอบครัวเรานี่แหละเขาอยู่อยุธยาไงแล้วเดี๋ยวเราจะให้เขา เป็นไกด์นำทางให้นะวันนี้ว่าจะไป เที่ยวตรงไหนบ้างอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวเราก็มุ่งหน้าไปหาเขาเลยฮะเขาจะรออยู่ข้างหน้าก็น้องๆนี่แหละในครอบครัวเราไปครับ let's go โอ้ยแดดดีจัง ไปครับเดินทางกันไปเรื่อยๆนะฮะ ใกล้ถึงแล้วแหละ ใกล้ถึงแล้วแหละจุดนัดหมายแรกก็คือนัดพบกับไกด์ของเรานะไกด์เดินทาง คือเอาง่ายๆคือเจ้าลูกถิ่นอ่ะลูกถิ่นอยุธยาว่างั้นประมาณนั้นแหละ เขาก็รอจัดต้อนรับพวกเราอย่างดีเลยนะฮะเดี๋ยวก็ ไปรอชมกันนะครับ ไปฮะไปฮะนี่แหละนี่เราก็เข้าตัว อยุธยาแล้วฮะตรงนี้ ใครที่เคยมาก็น่าจะรู้นะฮะตรงนี้ ไปครับถึงแล้วเดี๋ยวไปจัดระเบียบให้เป็นเรียบร้อยก่อนนะฮะ รถค่อนข้างเยอะครับ โอ้ยโบกมือ bye bye ใครอ่ะ <laughs> ไปครับไปครับเข้าไปเลย โอเคเนี่ยแหละฮะเรานัดเจอกันแถวแถวนี้แหละไม่รู้ตรงไหนสักที่หนึ่งแต่คนนำก็รู้นะแถวนี้แหละ อ๋อจอดตรงนี้เหรออ๋อหน้าโลตัสใช่ถึงแล้ว โอเคโอเค จอดให้เรียบร้อยฮะเป็นไงจอดเรียบร้อยมากสุดยอด
พวกกลุ่มยุทธยามันอยู่ตรงนู้นเรียกแล้วเรียกแล้ว
อะไรนะ
พวกกลุ่มยุทธยามันอยู่ตรงนู้นเรียกแล้ว
อ๋อ